สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในด่านรีวิกนะครับแล้ววันนี้ผมมากับหมวดหมีนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะเปิดไมค์คุยกับหมวดหมีแล้วก็ตัดไปตอนถึงพื้นเลยนะครับ พ่อน้องอาร์ตก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ ขนมันขนดกเหมือนอาเดียวเลยอะจริง
แต่อาเดียวเลยใช่ปะ ใช่ใช่อาเดียว
หมวดหน้าผมมาใส่กันแล้วหมวด
ได้ได้ได้ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ย โอ้โห สองตัวหมวด ลงมาข้างล่างฝั่งนี้ละ
Watch out!
เอามันปะเพื่อนเอามันปะ
เดี๋ยวรอก่อนครับผมกำลังขับรถไปครับแป๊บหนึ่งครับผม
หมดรอเวลาแป๊บนึงนะผมขอไปย้ำแป๊บหมวดเอาระเบิดย้ำไปก่อน เฮ้ยหมวดมันเอาเรื่องว่ะ สวยหมวดโอ้โหแม่งโดนระเบิดหมวดโคตรเฟี้ยวอ่ะ ล่อมันหมวด
ใครโดนระเบิดวะ
มันไปโดนระเบิดหมวด โอ้ยยาไม่มีหมวด มียาปะ
มียาเล็กอะไปดูศพเดี๋ยวดูศพดูศพมันเปล่า
เดี๋ยวผมดูเองเดี๋ยวผมดูเองหมวดมันมีสองตัวนะตรงนี้
เงียบกริบเลยโอเว่น
มันยังอยู่เชื่อผมหมด
มียาปะศพมันมียาปะ
มีเอาหมวดแบ่ง นี่
โอเคถือว่าโอเค
ไม่มีกิฟตรงนะอยากได้กิฟตรงกับหมวดเรื่องมากไปอีกเอาดิ
ไม่มีนั่งเผาเออ
เฮ้ย เอาเรื่องอะ หมวดฝั่งเนี้ย
Watch out!
ฝั่งนู้นก็มีคนยิงมัน
น่าแถวนี้แหละ
Marked a location.
หลังก็ไอ
นู่นขอบกำแพงเพื่อนระวังซ้ายซ้ายซ้ายเบอร์
เอว
สอง
Watch out!
ฝั่งนี้
Watch out!
หมวดเอาอะไรปะ
ไป
เฮ้ยมันหายไปไหนวะหมวด
เนี่ย
ไม่เจอว่ะมันหายว่ะ
วิ่งหนี
มันลงล่างเหรอวะ
ตรงเมืองเหรอหลังหินเปล่า
เขาแม่งลงเมืองว่ะ
เลสโซนเปล่าเว้น
ไม่เอาละไอ้เหี้ยไปด่าลุงตู่ไว้ไม่อยากออกมาแล้วคนบาป
<laughs>
หมวดบุกมันหมวด
เดี๋ยวรอเลสโซนหาก่อนนะ โซนอยู่เลสโซน
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง มันยิงมันเหมือนมันยิงบนเขาเนี่ยหมด
Watch out!
เอ๋อบนบ้านบนบ้านบนบ้านตรงนี้
Watch out!
เฮ้ย
หลังมาสะพานเลย
มีตัวชิดมีตัวชิด หมวดได้คิวเฉยเลย หมดตัวเดียวหมดเอามัน บนบ้าน เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวแล้วหมด
โอ้ย ไม่ใช่เหรอโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอ๋อ ข้างๆมีว่ะ
เฮ้ยผมระเบิดปลาตัวนั้นตายหมดหมดอยู่ไหน
โอเคอยู่ที่หินเหมือนเดิม ระวังข้างๆอ่ะ
มีใครดึงได้ไหม
ใครปามีคนปาระเบิดมา อุ้ยโอเว่นสไนว่ะสไนล่อตูดแล้วตอนนี้
เพื่อน
โอเว่นจ๋าลาก่อน
โอ้ยหมวด
สไนทางซ้ายซ้าย
ไม่ยิงจากตรงไหนวะประเด็น
โอเว่น ลืมกดคำว่าเข้าชมว่ะ
โอ้ยเวนหมวด
มันอยู่หน้านี้เป็นเพื่อนก่อน อยู่หน้านี้เป็นเพื่อนก่อน
ไอ้นี่ตาระเบิดผมว่าหมวด
Marked a location.
ฮะ
ไอ้เนี่ยตาระเบิดผมอะ
ไอ้ที่อยู่บนบ้านเหรอ
เฮ้ย
โอเว่นเดี๋ยวออกเข้าไปดูนะแต่ไม่พูดแต่พูดไม่ได้ด้วย
โอเคได้ ทุกคนครับมีหน้าผมนะ ตัว sniper เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน เฮ้ยมาแล้ว
Watch out! Form up on me.
ระวังหลังหินทางขวาครับ ระวังหลังหินทางขวา
เราต้องอ้อมก่อนทุกคน เฮ้ยตีนี้หมด เหลือตีนู้นตีสไนลุง เราจะทำไงกันดี
มันอยู่ทางหน้ากันล่ะผมบ่ตายวง
มันอยู่เทิงหัว
บ่มันอยู่ทางหลังกันนะ มันแล่นมาทางนี้
เกือบนะทุกคน
Watch out!
เดี๋ยวตัวเดียวอ่ะอยู่ไสวะ เจ็บ อยู่ไสวะ
สวยโอ FC ลุงตู่ทุกคนขอโทษ ทุกคนผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ผมต้องขอโทษไหม <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ